ถ้าเราจะเลือกใช้น้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งอะโบก็จะเลือกกลิ่นที่ชอบที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีอยู่คำหนึ่งว่า จะตามหาน้ำหอมกลิ่นที่ใช่ที่สุดนะคะ ก็ยังตามอยู่ทุกวันนี้ก็ยังตามหาไม่เจอสักทีนะคะวงการนี้มันเข้าแล้วออกไม่ได้เลยเนาะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาชวนเพื่อนๆคุยกันชิวๆนะคะ ถึงน้ำหอมที่โบใช้เยอะๆใช้บ่อยๆ จนหมดขวดนะคะ มีนะคะโบมีใช้น้ำหอมหมดขวดนะทุกคน มีใครคนไหนใช้น้ำหอมหมดขวดบ้างคะคอมเมนต์กันมาได้เลยเอาแบบไม่หลอกตัวเองนะคะ ว่าใช้หมดจริงๆอ่ะวันนี้ก็จะมาคุยค่ะมาแชร์น้ำหอมที่ใช้ได้ตลอดปีทุกหน้าร้อน เพื่อนๆที่รักน้ำหอมนะคะ โบคิดว่าน่าจะมีน้ำหอมมากกว่า 2 กลิ่น 3 กลิ่น 10 ร้อยหรือว่าหลักพันนะคะ แต่ละท่านอาจจะไม่ได้เก็บเป็นขวดก็ได้ อาจจะแบบ สะสมไปเป็น travel size เป็นขวดแบ่งขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลไปนะคะ อย่างโบก็บางครั้งก็รู้สึกว่าไซส์ travel เนี่ยมันราคาเมื่อบวกลบคูณหารกันแล้วเนี่ยบางทีไปเท่ากับขวดใหญ่ก็มีนะคะ แล้วโบก็ชอบที่ใช้น้ำหอมขวดเล็กที่สุดค่ะ เพราะว่า เราใช้ไม่หมดอยู่แล้วใช่ไหมคะ คิดว่าการใช้น้ำหอม การเริ่มต้นใช้น้ำหอมขวดเล็กๆเนี่ยมันจะดีกว่าการเอาขวดใหญ่มาใช้แล้วก็ไม่หมดนะคะ ก็อาจจะเกิดอาการเพี้ยนได้นะคะ โบเองก็จะใช้น้ำหอมขวดที่ไซส์ 30 ml หรือ 50 ml ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วมาตรฐานจะอยู่ที่ 50 ml มากกว่าที่จะซื้อ 100 นะคะ ยกเว้นแต่ว่าแบรนด์นั้นๆไม่มี 50 หรือ 30 ให้เลือกนะคะ ไม่ได้ดูว่ามันจะคุ้มราคาหรือเปล่า แต่เรารู้ตัวเราว่าเราใช้ไม่คุ้มนะคะ ก็เป็นนักสะสมน้ำหอมนะคะ ก็มาดูกันที่ขวดที่ใช้หมดนะคะ ขวดแรกเป็นการเปิดโลก patchouli ให้กับโบเลยนะคะ เป็นกลิ่นที่ชื่อว่า X Days Weeks I Love You เขาไม่เหมือนยาดมอะทุกคน เพราะว่าในความเป็น patchouli ที่โบจำมานะคะ ก็คือมันจะเป็นกลิ่นที่มีความเป็นดินเป็นเค็ม คล้ายๆกับยาดมก็เลยไม่ค่อยชอบ แล้วพอมาเจอขวดนี้นะคะ คือ Astorfield and Stella ค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากเลย แล้วใช้จนหมดอ่ะ มันคือกลิ่นที่แบบโปร่งโล่งสบายที่สุดนะคะ 8 วันฉันรักเธอ แม้ว่าอาทิตย์หนึ่งจะมี 7 วัน แต่ว่าเราให้เธอ 8 วันเลยนะเนี้ยจริงๆ รักจริงนะคะ แล้วก็เกินครึ่งขวดละคะ นี่ค่ะ 2 ขวดนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่โบใช้บ่อยและก็ชอบมากๆเลยนะคะ เป็นตัวอย่างของความเขียวที่ดีนะคะ คือเป็นกลิ่นที่มีความ green มากๆ ตัวนี้ก็คือมาละมาตาของ Loose and Loose นะคะ แล้วก็กลิ่นนี้คือ Iris ของ Amazon ค่ะ เขาเป็นความเขียวกันคนละแบบค่ะ อันนี้เป็นความเขียวแบบเขียวเขียวเขียวมาก แล้วก็ให้เพื่อนๆลองดูทุกคนก็ไม่ชอบกันเลยสักคน แต่ทุกครั้งที่โบใช้กลิ่นนี้จะมีคนทักว่ากลิ่นเนี้ยที่โบใช้หอมมาก ซึ่งโบก็ไม่กล้าที่จะบอกเขาว่าก็อันนี้แหละ ก็มาละมาตาที่แกไม่ชอบนี่แหละ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไร คือมันคงเข้าเคมีกับตัวโบมากที่สุดอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นกลิ่นไอริสเขียวๆค่ะ ดีมาก 2 กลิ่นนี้นะคะ ซึ่งเมื่อไรก็ตามที่โบใช้น้ำหอมมาจนกระทั่งเกินครึ่งขวดแล้ว อย่างเช่นตัวนี้เป็นต้นนะคะ คือ For Your Love ค่ะ เพราะโบไม่ชอบ Baccarat Rouge 540 เลยนะคะ มันเหนียวไป ข้นไป หวานไป เลี่ยนไป แล้วก็กระจายมากเกินไป เกินกว่าความต้องการของเรานะคะ ก็เลยมาใช้ขวดนี้แทนนะคะ เป็นของ Mizensir ซึ่งเขา blend ออกมาได้ soft กว่า นุ่มนวลกว่า แล้วก็มีความเป็น Baccarat Rouge ที่ dry down นะคะ เขาใช้ราสเบอร์รี่มาแทน เมื่อใช้ไปถึงครึ่งขวดแล้วนะคะ โบจะ speed up เลย เพราะว่าความรู้สึกส่วนตัวของโบนะคะ ก็คือว่า พอใช้น้ำหอมไปถึงครึ่งขวดแล้วเนี่ย จะพยายามใช้ให้มันหมดหมดไป <laughs> คือมันเป็นความรู้สึกแบบว่า ก็ทำไมอ่ะ ก็วันนี้ใช้แล้วมันก็หอมเนาะ แล้วทำไมพรุ่งนี้ถึงไม่หยิบมาใช้อีก ก็จะพยายามอดทนนะคะ ไม่พยายามไปใช้กลิ่นอื่น เพราะว่าเวลาที่น้ำหอมมันเดินทางมาถึงครึ่งขวดแล้ว ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 5-6 เดือนไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคน มันจะมีอากาศอยู่ค่ะ อากาศเนี่ยได้ถูกเข้าไปแทนที่สารหอม สารที่อยู่ในน้ำหอมนะคะ มันก็อาจจะทำให้เกิดอาการเพี้ยนได้นะคะ ซึ่งศาสตร์และศิลป์ของการใช้น้ำหอมมันก็ ยากพอสมควร มันก็ไม่เสมอไปนะว่าเมื่อเดินทางมาถึงครึ่งขวดแล้วมันจะต้องเพี้ยนนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเก็บรักษาขวดน้ำหอมของเราด้วย เพื่อนๆเก็บน้ำหอมกันยังไงคะ ของโบนะคะ โบจะเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าค่ะ ขวดไหนที่รักมากนะคะ จะไปอยู่ในตู้เสื้อผ้า ก็คือตู้เสื้อผ้าเราใช่ไหมคะ มันจะมีการเปิดเข้าเปิดออกตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันจะมีอากาศถ่ายเท ไม่แนะนำเลยถ้าเพื่อนๆเก็บเอาไว้ในลิ้นชักที่แบบหนึบมาก แน่นมาก ไม่มีอากาศเข้าเลย อันนั้นคือไม่แนะนำเลยนะคะ ควรจะเก็บไว้ในที่ไม่มีแสง แล้วก็มีอากาศถ่ายเทสะดวก ไม่ร้อนจนเกินไปด้วยค่ะ ใครบ้างคะ ไม่ได้ใช้น้ำหอมเลย หรือใช้แค่คอขวดค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเศร้านะ ที่ซื้อมาแล้วแบบใช้แค่ครั้งเดียวหรือ2ครั้ง คือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก แต่โบก็มีค่ะ ก็อยากจะเอามาบอกแบรนด์นี้เลย Amouage นะคะ คือเป็นแบรนด์ที่ตอนที่โบรู้จักแบรนด์นี้นะคะ โบรู้สึกว่าเฮ้ยขวดมันสวยมาก ทุกคนดูสิมันจึ้งมาก ฝาเอยอะไรเอยนะคะ มันมีความเป็นแบรนด์ขวดอย่างเงี้ยมันต้องมีตอนที่เก็บสะสมใหม่ๆ ก็เลยบายบายซื้อมานะคะ แล้วก็งอกมาเป็นแบบนี้ แต่อย่าถามถึงกลิ่นนะคะขวดนี้นะคะ สีสวยมากแต่ไม่ตรงปกเลยนะคะ เพราะกลิ่นมันไม่ได้น่ารักอย่างสีสันของขวดเลยค่ะ จริงๆแล้วควรจะเป็นกลิ่นที่นุ่มนวลหอมหวานใช่ไหมคะ แต่กลิ่นนี้มันมีความเป็นแบบ มันมีความเป็นยางมากทุกคน ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ตรงปกนะ แต่ว่าเราก็ คิดซะว่าเราสะสมขวดค่ะ ไม่ไหวค่ะ ขวดนี้ไม่ไหวจริงๆมันไม่ได้หอมหวาน ไม่ได้น่ารักตาม ชื่อด้วยเป็นบลอสซัม แต่ในแบรนด์นี้นะคะ กลิ่นที่โบใช้ได้ก็คือกลิ่นนี้ค่ะทุกคน สีสันสวยงามมาก สีเหลืองมีความเป็นมิโมซาที่ตอนแรกๆมันก็ซ่าๆอยู่นะ spicy เลยอะ่ะ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นกลิ่นของความเป็นมิโมซาที่นุ่มเป็นดอกไม้สีเหลืองแบบเล็กๆน่ารักน่ารักแบบเนี้ย คือสามีบอกว่าเธอเหมือนแป้งเด็กจอห์นสันดีกว่ามาเป็นกลิ่นยางไม้แบบขวดนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าชอบขวดนี้มากที่สุดนะคะ แล้วก็คิดว่าคงจะไม่ bye bye ซื้อ Amouage อีกต่อไปแล้ว เพราะว่ากลัวมากนะคะ ต้องไปลองค่ะ Amouage นี่คือต้องลองนะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่เข้าถึงยากพอสมควร มีน้องทักมาหลังไมค์ค่ะว่าพี่โบ ตื่นเช้ามาทำยังไงดีอะคิดไม่ออกเลยเนี่ย มีน้ำหอมวางเรียงอยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้จะใช้ขวดไหนดี ไม่รู้จะใช้ขวดไหนดี แล้วน้องซื้อมาพร้อมกัน3ขวด ซื้อมาทีเดียว3หรือ4กลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นใหม่สมมติวันนี้นะคะ อันนี้ก็กลิ่นใหม่ซื้อมานะคะ บ้านเดียวกันเลย By Kilian 2อันเลยค่ะ ซื้อมาใหม่นะคะ แล้วอันนี้ก็เหลือไปซื้อมาด้วยนะคะ ก็คือเป็นของ Christ Christian นะคะ ตัวนี้โบใช้เยอะมากทุกคน สมมุติว่าซื้อกลิ่นนี้มาใหม่แล้วใจก็คือแบบอ่ะ วันนี้นะคะ จะลองกลิ่นนี้ สเปรย์ไปเลยค่ะ สเปรย์ไปนะคะ เสร็จแล้วตาเหลือบไปเห็น อุ๊ย อันนี้ก็หอมอ่ะ ก็เพิ่งซื้อมาใหม่นี่ว่า เอาด้วยแล้วกัน เอาตรงนี้หน่อยนึง ข้อมือนิดนึง ปึ๊ด นะ อุ๊ย อันนี้ก็ซื้อมาใหม่ เอาด้วย เพราะมันก็หอมเหมือนกัน อยากรู้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไง อดใจไม่ไหว ลองด้วย ปื๊ดไปนะคะ ซึ่งแบบนี้นะคะ จะบอกว่า ไม่แนะนำเลย ไม่แนะนำจริงๆนะคะ เพราะว่าอะไร กลิ่นตรงนี้และตรงนี้นะคะ ตอนนี้มันเริ่มแบบเข้ามาแซงที่ของคนนี้แล้วอะค่ะ ซึ่งเราเองต้องการอยากจะรู้กลิ่นที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่ใช่ไหมคะ ก็คือกลิ่นนี้ แต่ปรากฏว่าเราเอากลิ่นนี้กับกลิ่นนี้มารวมกันนะคะ แล้วมันก็จะมา โดดแย่งซีนในจมูกเรานะคะทำให้เราไม่ได้รับรู้กลิ่นที่เราซื้อมาใหม่นะคะ แนะนำว่าให้พยายามค่ะอดทนใจไว้นะคะ แล้วก็ใช้น้องคนนี้เขาให้เต็มเต็มวันเป็น full wear นะคะ แล้วอยากจะให้ทดลองใช้ติดต่อกันเกิน 3 วัน 4 วันหรือ 5 วันให้ได้อย่างนี้ คืออยากจะให้ explore กลิ่นนั้นๆนะคะแบบติดต่อกัน 4-5 วันไปเลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า อ๋อ สรุปแล้วกลิ่นนี้มันหอมหรือเปล่า อ๋อ มันเบานี่นา แล้วกลิ่นมันเปลี่ยนตอนท้ายนี่มันเป็นมิโมซ่านะ มันจะนุ่มมากเลยนะ ถ้าเราเอาสเปรย์ตัวนี้เข้าไปเนี่ย ตัวนี้มันมากลบแล้วค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น boozy มีความโทนิก มีความแตงกวานิดนึงนะคะ อันนี้เป็นกลิ่น Roses on Ice นะคะ แต่ว่ากลิ่นไม่ใช่กลิ่นกุหลาบเลยค่ะ ก็ทำให้เราถูกแทรกแซง <laughs> ด้วยกลิ่น2กลิ่นนี้นะคะ เราก็จะไม่รู้ความเป็นไปของกลิ่นนี้เลย อรรถรสที่ได้ก็คือจะไม่เหมือนกับการใช้กลิ่นเดียวล้วนๆนะคะ ก็อยากจะให้แบบอดทนนิดนึงทุกคน ใช้กลิ่นนี้ให้ได้ติดต่อกัน 3 วัน 4 วัน 5 วันนะคะ แล้วพอเมื่อรู้แล้วค่ะทุกคน หลังจากนั้นแหละ เพื่อนๆค่อยเติมกลิ่นเข้าไปค่ะ พอเรารู้แล้วใช่ไหมว่า อ๋อ กลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นชา แล้วเดี๋ยวตอนท้ายๆมันจะเป็นมิโมซาซึ่งกลิ่นชาเขาก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย เราเติมชาเข้าไปเพิ่ม อาจจะไปเอาในแคชเมียร์ของ ดิออร์ มาเพิ่มก็ได้นะคะ ซึ่งมันไม่แย่งซีนกัน แล้วมันก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็จะได้กลิ่นที่ unique เพิ่มมากขึ้น เป็นตัวเรามากขึ้น คือให้ใช้ให้นานที่สุดเท่าที่นานได้ อดทนนิดนึง แล้วเราค่อยมาทดลองใช้กลิ่นนี้ล้วนๆ กลิ่นเดียวเลยนะคะ เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ กลิ่นนี้มันหอมมาก มันไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้ว อะไรแบบนี้ค่ะ ก็อยากจะให้ลองปรับเปลี่ยนวิธีดูนะคะ หรือคำแนะนำที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือเลือกตามกาลเทศะค่ะ เลือกน้ำหอมตามกิจกรรมที่เราจะไปทำ อย่างเช่น วันนี้เราไปไหนอะคะ เราจะไปเที่ยว เราจะไปจิบชา หรือเราไปทำงานนะคะ เราก็เลือกให้ตรงกับกิจกรรมที่เราไปทำ ซึ่งโบไม่ได้เลือกให้ตรงกับการแต่งกายนะทุกคน เพราะอะไร เพราะบางคนบอกว่า เฮ้ย ฉันแต่งกายแบบเดิมทุกวันเลย ฉันใส่เสื้อเชิ้ตแบบเดิมทุกวัน ทำงานแบบเดิม ไปที่เดิม ไม่มีอะไรพิเศษเลยนะคะ ก็แต่งชุดแบบเดิมๆ แล้วจะให้เลือกน้ำหอมให้ตรงกับชุดได้อย่างไรในเมื่อเรามีชุดแบบเดิม <laughs> ก็ให้เลือกกิจกรรมไงคะ เราจะไปอะไรเนี่ย เราก็จะต้องแต่งตัวให้มันตรงกับกิจกรรมนั้นอยู่แล้วเนาะ หรือสายมูไหมคะ ทุกคน สายมูต้องมาแล้วแหละ เฮ้ย แต่อย่าพึ่งนะ สายมูมันมีแบบว่าในแต่ละวันสีมงคลมันก็จะมีโชคลาภ โชคดี ความรัก การงาน การเดินทาง มันคนละสีกันหมดเลยในหนึ่งวัน ไม่ใช่เอาทุกอย่างมายำรวมกันนะคะ <laughs> ให้เลือกแบบเอาอย่างใดอย่างหนึ่งอะเอาความรักแล้วกัน อะไรแบบนี้นะคะ อย่างของโบเนี่ยวันจันทร์โบจะเน้นการเดินทางค่ะ เพราะโบไม่อยากรถติด มันเป็นอะไรที่แบบเพลียมาก <laughs> ก็อยากจะให้การเดินทาง smooth ที่สุด ก็จะเลือกสีมงคลของวันจันทร์ที่เป็นการเดินทางค่ะ หรือก็แล้วแต่เลย อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้โบก็ใช้บ่อย แล้วโบก็แต่งตัวแบบไปทำงานเหมือนกันทุกๆวัน คือโบจะใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาว เป็นคนที่เดินเข้าเดินออกห้องแอร์นะคะ คือไม่ได้นั่งห้องแอร์ตลอดทั้งวัน มีการออกไปข้างนอก ไปเจอฝุ่น เจอเหงื่อ เดินแล้วก็มีเหงื่อซึมๆ มีร้อนด้วย แล้วก็กลับเข้ามานั่งในห้องแอร์ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นกลิ่นที่เรียกว่า ไม่เหมาะกับการใช้ชีวิตแบบนั้น แต่ไม่รู้อะอยากใช้อะ <laughs> บางครั้งมันก็ใช้ใจในการเลือกน้ำหอมได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือเป็นกลิ่นที่ใช้แล้วดูเป็นผู้หญิงที่สูงส่ง สวยงามหรูหรา แล้วก็อ่อนโยนอ่อนหวานน่ารักครบเครื่องนะคะ แต่มันก็ไม่เหมาะกับใช้ทุกวันนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าโบก็ใช้ แม้ว่าโบจะแต่งตัวเป็นเสื้อเชิ้ตอยู่ทุกๆวันนะ โบก็ใช้เขาค่ะ เพราะว่า ก็ไม่รู้จะไปไหนอะเนาะ ก็ใช้เถอะ <laughs> การซื้อน้ำหอมของโบนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยโบก็ใช้น้ำหอมไปทีละ1ขวดค่ะ นี่อย่างตัวอย่างนะคะ โบก็ซื้อตามเคาน์เตอร์ทั่วไปนี่แหละค่ะ โบก็ไปซื้อ นี่ค่ะ สีก็มีทุกสีเลยนะคะ อย่างตัวสีชมพู สี original นะคะ ซึ่งโบชอบ original เขามากที่สุดนะคะ พอโบรู้สึกว่าตัวนี้มันเป็น floral มากเกินไป มีความเป็น powdery มากกว่านะคะ เนี่ยเห็นไหม โบก็ซื้อขวดใหญ่ๆเลย เพราะว่ามันคุ้ม สมัยก่อนคือใช้ทีละขวด ซื้อขวดใหญ่ไปเลย มันจะคุ้มค่ามากกว่า สมัยก่อนโบใช้ 50 ml นี่ก็แค่ประมาณสัก 3 เดือนก็หมดแล้ว เนี่ยเห็นไหม เป็นคนสเปรย์เยอะทุกคน คือสเปรย์ทีไรก็ทุกคนก็จะรู้แล้วว่าเรามาเร็ว อย่างขวดนี้เป็นต้นนะคะ โดนว่าทุกครั้ง โดนด่าทุกทีที่ใช้มงปารีสของ YSL ตัวนี้ มันเป็นกลิ่นที่ฉุนมากค่ะ แล้วก็เราก็ไม่เคยยั้งมือในการใช้งานนะคะ โบก็สเปรย์แบบเต็มๆ แล้วก็รู้สึกว่าโดนทุกทีเลยอะ ไม่แคร์ <laughs> ก็ยังคงใช้อยู่เพราะว่าตอนที่เลือกซื้อเนี่ยคือชอบแล้ว ไม่ได้สนใจว่าคนที่ไม่ชอบกลิ่นนี้เขาจะ ไม่ชอบเรา แต่เรารู้สึกแค่เพียงว่าถ้าเขาไม่ชอบก็อาจจะสเปรย์ให้น้อยลงหรือ มันเป็นความชอบส่วนบุคคลอะไม่ค่อยแคร์ค่ะว่าน้ำหอมที่เราซื้อเราหอมแต่คนอื่นเขาไม่หอม แต่โบก็ยังคงใช้อยู่นะคะ เพราะว่ามีขวดเดียวให้ทำยังไงเนาะ สมัยก่อนทำอย่างนั้นนะคะ Blooming Bouquet ก็มีหลายขวดนะคะ Mademoiselle ก็ซื้อซ้ำนะคะ อุ๊ยตาย อันนี้ยังมีน้ำอยู่ทุกคน อันนี้เป็นบูการีนะคะ เป็น Jasmine Noir นะคะ อุ้ยเดี๋ยวมาลองสเปรย์ เพี้ยนไม่เพี้ยน อุ้ยยังได้อยู่ เฮ้ย ทำไมใช้ไม่หมดวะ ไม่ชอบหรอ มันก็เป็น มะลิอะค่ะกลิ่นมะลิ ที่แบบแห้งๆเปรี้ยวๆก็คงเพี้ยนไปแล้วแหละ หุยแต่มันก็มีกลิ่น woody โผล่ขึ้นมาแฮะเฮ้ยโบจำไม่ได้ว่ากลิ่นนี้เป็นยังไงจำไม่ได้เลยนะคะนี่คือน่าจะเก็บนานมากแต่โบไม่เก็บโดนแสงแดดเลยนะทุกคนเก็บในตู้เสื้อผ้าอย่างดีเลยขวดที่หมดแล้วโบก็ยังคงเก็บอยู่นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นการใช้งานเป็นขวดๆไปนะคะแล้ววันหนึ่งนะคะก็ไปเจอน้ำหอมของบ้านนี้ค่ะ ดิปทีค่ะ มันเป็นการแบบเปิดโลกให้กับโบเลยนะคะว่าเฮ้ยฉันไปอยู่ไหนมาทำไมกลิ่นมันถึงได้ล้ำลึกขนาดนี้ไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้มาก่อนเลยอะเจอเรเนียมอะไรเนี่ยไม่รู้จักเลยอะมันหอมอย่างนี้หรอ ใช้น้ำหอมเป็นไม้ๆได้ด้วยหรอ <laughs> ตอนนั้นรู้สึกอย่างนั้นเลยลองซื้อขวด2ขวดค่ะ นับตั้งแต่นั้นมาแล้วค่ะโบก็เริ่มมีงอกขึ้นมาของบ้านดิปทีเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะรู้สึกว่า MFK เนี่ยมาแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้เลยสักขวดเพราะว่าเข้าไม่ถึงเลยแม้แต่ขวดเดียวคือไม่ชอบเลยดมยากมากแต่ดิปทีเนี่ยโอเคชอบ เนี่ยกลิ่นพริกก็ซื้อมา <laughs> คือเหมือนกับว่าเริ่มเปิดรับแล้วก็เริ่มเสาะหาเริ่มหาข้อมูลค่อยๆเรียนรู้คำว่า niche brand มันเป็นอย่างนี้นี่เองคือไม่รู้ความหมายของคำว่า niche brand เลยน้ำหอม niche มันคืออะไรก็เพิ่งรู้แหละว่า ก็เขาเป็นบริษัท หรือเปล่าเป็นแบรนด์ที่ทำแต่เกี่ยวกับเรื่องของความหอมเท่านั้นไม่ได้ขายเสื้อผ้ารองเท้าอะไรร่วมด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งของที่เก็บสะสมขึ้นมาเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นนะคะมันก็งอกขึ้นมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเต็มตู้ก็เลยต้องบอกคนข้างๆนะคะว่าเราชอบน้ำหอมค่ะถ้าจะไปซื้อน้ำหอมอ่ะก็ อย่าว่านะเพราะว่ากลัวว่าเหมือนกันว่าของฟุ่มเฟือยมันก็ฟุ่มเฟือยแหละเพราะว่ายิ่งเข้าก็ยิ่งล่มจมนะทุกคนคือแบบมันก็แบบเข้าแล้วออกไม่ได้นะคะวงการนี้มันเข้าแล้วออกไม่ได้เลยนะ ใครเป็นบ้างยกมือขึ้นแล้วก็คอมเมนต์กันหน่อยว่าเข้าแล้วออกยากมากค่ะหรือเข้าแล้วออกได้ค่ะไม่มีทางเลยค่ะหนูก็ออกได้ค่ะเริ่มสะสมขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับน้ำหอมที่ เป็นนักสะสมน้ำหอมคนหนึ่งแล้วกันนะคะแต่ก็ยังไม่ถึง1,000 ขวดแน่นอนค่ะ วันนี้ก็เป็นการรีวิวแบบสเปซสปานะ <laughs> อันนี้โบพูดครบหรือยังอ๋อมากลิ่นนี้ อันนี้เป็นโอมันเจนนะคะเป็นกลิ่นซากุระในมโนที่เหมือนความมโนมากที่สุดแล้วนะคะมันมีความเป็นซากุระแบบอ่อนหวานนุ่มนวลสุภาพผู้ดีแล้วก็สวยงามมากๆเป็นกลิ่นซากุระที่หอมจริงๆใครไปอังกฤษนะคะก็อย่าพลาดแบรนด์นี้นะคะซากุระโอมันเจนค่ะโดยสรุปนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นน้ำหอมที่โบเลือกใช้บ่อยๆเนี่ยก็คือเป็นกลิ่นที่ ดมง่ายด้วยใช้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายเลยนะคะ ซึ่งถ้าซับซ้อนเข้าใจยากก็คงไม่ใช้บ่อยนะคะ มันอาจจะใช้ยากไปเนาะก็ใช้บ่อยก็เป็นกลิ่นที่ใช้ง่าย แต่ทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าโบเนี่ยนะคะ เป็นกลิ่นที่ยูนิคทุกตัวจดทันหรือเปล่าคะว่ามีกลิ่นอะไรบ้าง เดี๋ยวโบจะเขียนอยู่ในคลิปให้ดูนะคะ ว่าเป็นกลิ่นอะไรบ้าง ไม่ซ้ำใครเลยนะคะ เพื่อนๆมีกลิ่นอะไรบ้างคะที่ใช้หมด อยากได้สัก 3 ขวดค่ะ ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้หน่อยคนละ 3 ขวดค่ะ ว่าใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรหมดเกลี้ยงเลยแล้วทำไมถึงชอบใช้นะคะ แล้วใครที่มีคอมเมนต์อะไร อยากให้คำแนะนำอะไรเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นความรู้สึกส่วนตัวหรืออยากจะระบาย <laughs> ความรู้สึกส่วนตัวในการใช้น้ำหอมนะคะ ก็เขียนคอมเมนต์ให้ฟังกันได้นะคะรอฟังอยู่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ